7 ตุลาคม 2565 ภายหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมจิตอาสาที่เวียงกุมกามแล้ว นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายเลอยศ พุทธชิโนรสกุล นายอำเภอสารภี ได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่าตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านท่าวังตาล หมู่ 7 ยังคงมีระดับน้ำสูงมาก และปัญหาสำคัญที่ทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้เร็ว เกิดจากการที่ท่อระบายน้ำข้ามฝั่งถนนวงแหวนช่วงหมู่บ้านมีสภาพอุดตัน โดยมีสวะเศษวัชพืช ขยะและดินโคลนอุดตันภายในท่อระบายน้ำ จึงได้สั่งการให้แขวงทางหลวงที่ 2 มาเร่งดำเนินการขุดลอกท่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ ซึ่งคาดว่าจะทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว จนกลับสู่ภาวะปกติได้โดยเร็ว มนู พุทธิมูล รายงาน
ตำบลท่าวังตาลนะฮะซอย 7 บ้านบวกหัวช้างหมู่ 7 ที่ร้องทุกข์แจ้งมาว่าเดือดร้อนนะครับ เป็นจุดที่อยู่ริมถนนวงแหวนสาย 3วงแหวนวงที่ 3 นะครับ น้ำจากทิศเหนือเนี่ยโดยธรรมชาติต้องไหลลอดถนนไปทางทิศใต้ ก็ปัญหาก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ฝนตกหนักน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังอะไรเนี่ย ฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยคือฝั่งทิศเหนือเนี่ย น้ำไม่ระบายน้ำไม่ระบายก็ท่วมสูงนี่ หน้าอกนะครับ แล้วก็ วิธีแก้ไขก็คือได้ให้ทางแขวงการทางหมวดการทางท่านในอำเภอสารภีกับทางเทศบาลเนี่ยไปดูว่ามันปัญหาอยู่ตรงไหน ก็ไปเจอปัญหาคือท่อลอดใต้ถนน มันมีสวะมีขยะอะไรมาอุดตัน อาจจะมากับตอนที่น้ำมันไหลมาเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ได้แก้ปัญหาด้วยการเอาเครื่องจักรมาขุดเอาสวะนั้นออก ตอนนี้น้ำลดแล้วลดขนาดไหน ก็ลดจากอกผู้ว่าถึงตอนนี้อยู่ใต้หัวเข่านะครับ แล้วก็ระบายได้เร็วคาดว่าวันสองวันน่าจะเห็นผลมากกว่านี้ หรืออาจจะแห้งเลยก็ได้นะครับ ก็ไล่แก้ปัญหาไปทีละจุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่อยว่ากันค่ะ